นี่นะคะคือสวนที่เราปลูกผักหวานป่ากันก็จะรกๆหญ้าเต็มแบบนี้เลยค่ะ เราปลูกกันในสวนยางเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต้นผักหวานเราเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ ต้นผักหวานเราที่ปลูกในบริเวณที่หญ้ารกๆนะคะ น้องจะมีการเจริญเติบโตได้ดีมาก เหมือนว่าต้นผักหวานน่ะจะชอบธรรมชาติ นะคะ เราเหมือนว่าเราสร้างเขาให้อยู่กับธรรมชาติมากที่สุด ให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด เขาจะมีการเจริญเติบโตได้ดีนะคะ มีการแตกกิ่งก้านใบ ได้อย่างสวยงาม อย่างต้นนี้นะคะ เนี่ย กำลังแตกยอดเลย ส่วนมาดูที่ที่ไม่มีหญ้า น้องไม่โตเลยค่ะ นะคะ ต้นผักหวานเราจะจะแกรนมากเลย ลงดิน พร้อมๆกันแต่การเติบโตแบบต่างกันมาก เท่าเดิมค่ะ ไม่มีการเติบโตเลย ถ้าเทียบใส่กับเนี่ยค่ะ คือสวยมากตรงที่ที่มีหญ้าเยอะๆ ต้นต่างกันมากนะคะ ต้นผักหวานเราเพิ่งใส่ปุ๋ยไปได้ประมาณยังไม่ถึงเดือนนะคะ ปุ๋ยที่เราใช้เราใช้เป็นปุ๋ยคอกค่ะ เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ดูต้นนี้นะคะ สวยมากเลย โตมาก เดี๋ยวยังไงเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับต้นผักหวานป่าที่เราปลูก